สวัสดีพี่น้องทุกคน ไมค์จาก We Are the Saints ครับ ผมมีข้อความอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะส่งต่อให้ทุกคนครับ ข้อความนี้เป็นเรื่องที่ยากมากจริงๆ เพราะผมผัดผ่อนที่จะพูดถึงมันมานานแล้ว ผมพยายามรวบรวมสิ่งต่างๆเข้าด้วยกัน ผมพยายามทำใจยอมรับกับวิธีที่เรื่องนี้ถูกนำเสนอให้ผม พระเจ้าได้เปิดเผยบางสิ่งบางอย่างให้ผมเห็น นี่เป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันมาก แต่ไม่ว่ายังไง นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เผยแพร่ในหมู่ผู้ศรัทธา ดังนั้นผมจะขออธิษฐานสั้นๆ ให้กับข้อความนี้กับวิดีโอนี้ เพราะผมอยากแน่ใจว่า นี่คือสิ่งที่พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพและเปี่ยมด้วยความรักต้องการอย่างแท้จริง และพระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองมันอย่างแน่นอน ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้ฟังถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์นี้ จะได้รับพระพรอย่างมากมายจากพระองค์ ได้รับความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น หรือได้รับการยืนยันในความเชื่อของตน หรือได้รับพระพรพิเศษบางอย่างจากสิ่งอันประเสริฐนี้ โอเคไหมครับ ข้าแต่พระเจ้า พระบิดาในสวรรค์ ข้าพเจ้าขอให้พระองค์ทรงปกป้องวิดีโอนี้ เพื่อให้แน่ใจว่าคำพูดที่ข้าพเจ้ากำลังใช้อยู่นี้เป็นคำของพระองค์ พระเจ้าไม่ใช่ของข้าพเจ้าเอง และขอให้พระองค์ทรงปกคลุมสิ่งนี้ด้วยพระโลหิตของพระเมสโปดก เพื่อให้ศัตรูไม่สามารถแย่งชิง ไม่สามารถเอาไปหรือบิดเบือนได้ และขอให้ผู้ที่ได้ยินนี้มีหูที่จะฟัง มีความเข้าใจและได้รับพรที่มาพร้อมกับมัน และสามารถแยกแยะและนำไปทูลถามพระองค์ และยืนยันในสิ่งที่พระองค์ทรงขอให้ข้าพเจ้าสื่อออกไป ข้าพเจ้าขอสิ่งนี้ในพระนามของพระเยซูเจ้า อาเมน ดังนั้นขอย้ำอีกครั้งว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ข้าพเจ้าอยากจะทำเอง ข้าพเจ้าหวังว่าจะได้รับการยืนยันว่าไม่ควรทำ หรือจะมีอุปสรรคบางอย่างที่ทำให้ไม่ต้องเผยแพร่วิดีโอนี้ แต่ข้าพเจ้าไม่ได้รับสิ่งนั้น จริงๆแล้วตลอดหกเดือนที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้รับการยืนยันหลายครั้งทีเดียว ดังนั้นข้าพเจ้าจะขอเข้าเรื่องใหม่ ข้าพเจ้าจะเริ่มต้นด้วยพระธรรมลูกา ลูกา สิบสอง ข้อ ห้าสิบเก้า แล้วเราจะมาพูดคุยกันเล็กน้อยว่าเรื่องนี้หมายความว่าอย่างไร เอาละ ลูกา สิบสอง ข้าพเจ้าจะเริ่มที่ข้อ ห้าสิบเจ็ด และนี่คือฉบับ อี จี วี แล้วทำไมพวกท่านจึงไม่ตัดสินใจด้วยตัวเองว่าอะไรถูกต้อง เมื่อท่านไปกับผู้กล่าวหาเพื่อพบผู้พิพากษา จงพยายามตกลงกับเขาให้ได้เสียก่อน ระหว่างทาง มิฉะนั้นเขาอาจลากท่านไปหาผู้พิพากษา และผู้พิพากษาก็จะมอบท่านให้เจ้าหน้าที่ และเจ้าหน้าที่ก็จะนำท่านไปขังไว้ในคุก ข้าพเจ้าบอกท่านว่าท่านจะไม่มีวันออกมาได้จนกว่าจะจ่ายเงินก้อนสุดท้ายครบถ้วน นี่เป็นข้อความที่เข้าใจได้ยากมาก แต่โดยหลักๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในที่นี้ในบางบริบทก็คือว่า เออ คุณรู้นะว่า ถ้าคุณรู้มันมี ความเข้าใจอย่างหนึ่งเมื่อคุณเดินกับพระเจ้า และความเข้าใจนั้นก็คือ คุณต้องมอบทุกอย่างให้กับพระองค์ ทั้งหมดเลย ทั้งชีวิตของคุณ ทั้งความต้องการของคุณเอง เพราะคุณต้องต่อสู้กับเนื้อหนังของตัวเองอยู่ตลอดเวลา และเนื้อหนังนั้นก็อ่อนแอ คุณไม่สามารถทำคุณไม่สามารถทำสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้คุณทำได้ด้วยตัวเอง แม้แต่ในฐานะคริสเตียนที่เกิดใหม่ คุณก็อาจจะอ่านพระคัมภีร์ทุกวัน คุณอาจจะอธิษฐานทุกวัน แต่คุณก็ยังไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ด้วยตัวเอง พระเจ้าไม่ได้ต้องการให้คุณทำด้วยตัวเอง พระองค์ต้องการให้คุณวางใจและเชื่อมั่นในพระองค์อย่างเต็มที่ เมื่อมัน เรื่องนี้มักจะมีคำถามขึ้นขึ้น ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ตรงไหนในการเดินกับพระเจ้า ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นใครในพระกายของพระคริสต์ แต่ไม่ช้าก็เร็ว คุณจะต้องเจอกับใครสักคน หรือคำสอน หรือคำถามบางอย่าง ซึ่งคุณจะต้องนำไปถามพระเจ้า และคำถามก็คือ ถ้าฉันได้รับการชำระด้วยพระโลหิตของพระเยซูแล้ว และถ้าฉันทำบาป ทุกอย่างก็โอเค เพราะฉันได้รับความรอดแล้ว ฉันจะได้ไปสวรรค์ ถ้าพระเจ้าได้ช่วยคุณให้รอดแล้ว และคุณได้มอบชีวิตให้กับพระคริสต์แล้ว จะเกิดอะไรขึ้นถ้ายังมีใครบางคนที่คุณยังไม่สามารถให้อภัยได้ หรือถ้าคุณยังมีความโกรธ ความขมขื่น หรือความอิจฉาริษยาต่อใครบางคนล่ะ หรือคุณมีนิสัยบางอย่างในชีวิตที่คุณไม่สามารถเลิกได้ ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ยังเลิกไม่ได้ ไม่สำคัญว่านิสัยนั้นจะเป็นอะไร คุณก็รู้ว่าคุณไม่ควรทำมัน คุณก็รู้ว่ามันไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าหรือพระกายของพระองค์ แล้วในกรณีแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่พระเจ้าได้เปิดเผยกับฉันก็คือ มีสถานที่หนึ่งที่ในฐานะผู้เชื่อ ถ้าคุณยังไม่สามารถรักษาเสื้อคลุมของเจ้าสาวไว้ได้ และฉันมีวิดีโอเกี่ยวกับเจ้าสาวของพระคริสต์ ซึ่งฉันจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างให้คุณได้ชมกัน ฉันจะไม่พูดถึงรายละเอียดนั้นในตอนนี้ แต่ถ้ามีรอยเปื้อนหรือมีตำหนิบนเสื้อคลุมของคุณ หรือบนจิตวิญญาณของคุณ เอ่อ แล้วฉันจะ และฉันจะใส่ข้อพระคัมภีร์บางข้อไว้ในคำอธิบายด้านล่างเพื่อยืนยันทุกอย่างนี้ด้วย แต่พระเจ้าตรัสว่า รู้ไหม ถ้าคุณไม่ยกโทษให้ทุกคนเหมือนที่เรายกโทษให้คุณ พระบิดาก็จะไม่ยกโทษให้คุณเช่นกัน คุณรู้ไหม มีข้อพระคัมภีร์บางข้อที่บอกว่าคุณจะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ไม่ได้ ถ้าคุณไม่ทำสิ่งนี้ มันเป็นเรื่องที่จริงจังมาก บาปไม่สามารถเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าคุณเกิดใหม่แล้ว และในเวลาที่คุณเกิดใหม่นั้น พระเจ้า ได้ชำระคุณด้วยพระโลหิตของพระองค์ ชื่อของคุณถูกจารึกไว้ในหนังสือแห่งชีวิตของพระเมสโปดก แต่ตลอดเส้นทางชีวิตของคุณเกิดบางอย่างขึ้น มีบางสิ่งแทรกซึมเข้ามา ศัตรูได้เข้ามาทางรอยตำหนิหรือช่องโหว่ในกรอบของคุณ และมีความไม่อภัยบางอย่างในชีวิตของคุณ คุณรู้ไหมผมมีตัวอย่างหนึ่งที่คล้ายๆแบบนี้ สมมุติว่า สามีภรรยาคู่หนึ่ง พวกเขากำลังมีปัญหาอย่างมากในความสัมพันธ์ของพวกเขา และแล้วในเย็นวันหนึ่ง ภรรยากับสามีก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงมากจริงๆ เป็นการโต้เถียงที่ไม่เป็นไปตามทางของพระเจ้า มีคำพูดบางอย่างที่พูดออกไป มีการแข็งกระด้างของจิตใจ การสาปแช่ง และการไม่ให้อภัยในบางสิ่งที่เคยขึ้นขึ้น แล้วก็สมมุติว่าฝ่ายภรรยาหรือสามีตัดสินใจกระโดดขึ้นรถแล้วขับออกไป อาจจะเพื่อพยายามเว้นระยะห่างระหว่างกันทั้งสองคน แล้วก็กลายเป็นว่าในขณะที่คุณออกไปข้างนอก คุณเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิต เอ่อ ในใจและในจิตวิญญาณของคุณยังมีความไม่ให้อภัยอยู่ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ พระเจ้าทรงเปิดเผยกับฉันว่ามีสถานที่หนึ่ง ระหว่างสวรรค์กับนรก คล้ายกับไฟชำระ ที่คุณจะต้องไปเพื่อขจัดสิ่งสุดท้ายที่เปื้อนจิตวิญญาณของคุณ หรืออะไรก็ตามที่ยังคงค้างคาอยู่ในตัวคุณ บางสิ่งที่คุณไม่สามารถเอาชนะได้ผ่านทางพระคริสต์ขณะที่คุณยังอยู่บนโลกนี้ ฉันหมายถึงอะไรกับสิ่งนี้ ฉันหมายถึงในฐานะผู้เชื่อ และในฐานะคนที่เดินกับพระคริสต์และมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระองค์ พระคริสต์ทรงรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ ไม่มีอะไรที่คุณจะซ่อนจากพระองค์ได้เลย พระองค์ทรงรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณพยายามจะซ่อนมันจากพระองค์ นั่นแหละคือปัญหา การมีความสัมพันธ์กับพระเยซู มันเป็นเรื่องที่ต้องทำทุกวัน คุณตื่นเช้ามา คุณเริ่มต้นวันใหม่กับพระคริสต์ มันมีความสัมพันธ์ที่คุณต้องรักษาไว้ หรืออย่างน้อยก็พยายามรักษาไว้ด้วยใจของคุณ ดังนั้นสิ่งที่ฉันกำลังจะบอกก็คือ พระเจ้าทรงรู้ถึงความลึกซึ้งในใจของคุณ พระองค์เข้าใจว่าหัวใจของคุณพยายามจะสื่ออะไรออกมา พระองค์เข้าใจดี ความปรารถนาจากใจของคุณ ดังนั้นถ้ายังมีเรื่องบางอย่างในชีวิตที่คุณยังไม่ได้มอบให้พระองค์ และพูดว่าพระเจ้า ข้าพเจ้ากำลังลำบากใจกับเรื่องนี้ หรือบางอย่างที่คุณยังไม่ได้สารภาพต่อพระเจ้า ทั้งที่รู้ว่าคุณไม่ควรทำ หรือรู้ว่าคุณควรจะหันไปขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า แต่คุณก็ยังไม่ได้ขอ บางทีอาจจะมีความหยิ่งผยองอยู่บ้าง หรืออาจจะเป็นเพราะว่า มีบางอย่างที่ขัดขวางไม่ให้คุณมอบมันให้กับพระเจ้าอย่างแท้จริง ผมจะขอยกตัวอย่างเรื่องการไม่ให้อภัย เพราะมันเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าใจได้ง่าย มีใครบางคนที่คุณไม่ยอมให้อภัย เจตนาของใจคุณคือคุณจะไม่ให้อภัยเขา แม้ว่าคุณจะพูดออกมาว่า โอ้ ฉันให้อภัยเขาแล้วก็ตาม แต่พระเจ้าทรงวัดคุณจากเจตนารมณ์ในใจของคุณ แล้วเจตนาของใจคุณคืออะไร เออ มีแค่คุณกับพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ และพูดตรงๆ บางครั้งคุณเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ แต่พระเจ้าทรงรู้ พระคริสต์ทรงรู้ พระเยซูทรงรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ ทั้งภายนอกและภายใน และถ้าคุณปล่อยให้สิ่งนั้นหมักหมมและกลายเป็นการไม่ให้อภัย ซึ่งก็คือความขมขื่น คุณก็รู้ใช่ไหม ที่พระเยซูตรัสว่าเราได้ทำทุกอย่างเพื่อเจ้าแล้ว เราตายเพื่อเจ้าแล้ว เราให้อภัยเจ้าทุกอย่างล่ะ ทุกอย่างเลย เราจะให้อภัยเจ้าทุกอย่าง ดังนั้นเราขอให้เจ้าทำแบบเดียวกัน จงให้อภัยศัตรูของเจ้า รักพวกเขา อธิษฐานเผื่อพวกเขา แต่เจ้าก็ไม่ทำ และเจ้าก็ตาย นี่แหละคือจุดที่จะต้องชดใช้สิ่งนี้ เจ้าต้องทำสิ่งนี้ นี้ รับผิดชอบต่อสิ่งนั้น โอเค งั้นข้าจะอ่านข้อพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่ง ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับข้อที่ข้าเพิ่งอ่านจากลูกา แต่นี่แหละคือจุดเริ่มต้น และเจ้าจะไม่ได้ออกไปจนกว่าจะจ่ายเหรียญสุดท้ายของเจ้าแล้ว ในลูกา ข้าแค่อยากจะพูดถึงตรงนั้นแบบสั้นๆ ข้าบอกเจ้าว่าเจ้าจะไม่มีวันออกไปได้จนกว่าจะจ่ายเหรียญสุดท้ายจริงๆของเจ้าแล้ว ถ้าข้อนี้พูดถึงนรก งั้นมันก็บอกว่าคนสามารถออกจากนรกได้ แต่เรารู้มันเป็นไปไม่ได้ เราออกจากนรกไม่ได้หรอก พอเจ้าไปถึงที่นั่นแล้ว มันก็จบแค่นั้น มันคือชั่วนิรันดร์ เจ้าจะอยู่ที่นั่น เจ้าจะถูกโยนลงไปในบึงไฟ และเจ้าจะถูกหนอนกิน เรารู้เรื่องนี้ดี เจ้าออกจากนรกก็น่างั้นทำไมเขาถึงพูดว่าเจ้าจะไม่ออกไปจนกว่าจะจ่ายเหรียญสุดท้ายจริงๆของเจ้าแล้วล่ะ เข้าใจไหม แล้วเจ้าต้องเข้าใจว่าคุกในสมัยนั้นเป็นสถานที่ที่เลวร้ายมาก ไม่มีใครอยากเข้าไปอยู่ในคุกหรอก มันแย่มากจริง มันคือจุดต่ำสุดของชีวิตเลย เจ้าไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้น ไม่เหมือนกับทุกวันนี้ แล้วทำไมเขาถึงใช้คำว่าคุกในลูกา ก็เพราะว่าลูการู้เรื่องคุกอยู่บ้าง และเจ้าไม่อยากไปที่นั่นหรอก มันเป็นที่ที่แย่มาก และเจ้าจะไม่ได้ออกไปจนกว่าจะจ่ายเหรียญสุดท้ายของเจ้าแล้วจริงๆ เหรียญสุดท้ายของเจ้า ซึ่งหมายความว่าเจ้าติดหนี้อะไรบางอย่างอยู่ เจ้าติดหนี้บางอย่างอยู่ พระคัมภีร์ข้อนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งและสอดคล้องกับพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อสิบห้าซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์ที่ให้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องที่เรากำลังจะพูดถึง ดังนั้นในตอนนี้ฉันจะขออธิบายและพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับพระธรรมตอนนี้เลย คือหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อสิบห้าซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่เราจะศึกษาในวันนี้ จริงๆแล้วฉันคิดว่าจะเริ่มที่ข้อสิบ นี่เป็นฉบับ อี เอส วี ตามพระคุณของพระเจ้าที่ประทานแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็เหมือนช่างก่อสร้างผู้ชำนาญได้วางรากฐานไว้ และมีผู้อื่นมาก่อสร้างต่อบนรากฐานนั้น แต่ละคนจงระวังว่าเขาจะก่อสร้างต่อบนรากฐานนั้นอย่างไร เพราะไม่มีใครวางรากฐานอื่นได้ นอกจากรากฐานที่ได้วางไว้แล้ว คือพระเยซูคริสต์ ถ้าใครก็ตามก่อสร้างต่อบนรากฐานด้วยทองคำ เงิน เพชรพลอย ไม้ หญ้าแห้ง หรือฟาง งานของแต่ละคนจะปรากฏชัดในวันนั้น เพราะวันนั้นจะเปิดเผยงานเหล่านั้น เนื่องจากมันจะถูกเปิดเผยด้วยไฟ และไฟจะทดสอบว่างานของแต่ละคนเป็นอย่างไร ถ้างานที่ใครก็ตามได้ก่อสร้างต่อบนรากฐานนั้นยังคงอยู่ เขาจะได้รับรางวัลของเขา เรารู้ว่าสิ่งนี้กำลังพูดถึงอะไรอยู่ โอเคไหม ถ้างานของใครถูกไฟเผาผลาญ เขาจะสูญเสีย แม้ว่าเขาเองจะรอด แต่ก็เหมือนกับรอดผ่านไฟมาเท่านั้น โอเคไหม พระคัมภีร์สองตอนนี้กำลังพูดถึงเรื่องเดียวกัน เปาโลใช้คำอธิบายที่ต่างออกไป โดยพูดถึงการผ่านไฟ เพราะนั่นแหละคือสิ่งที่มันเป็นจริงๆ และสถานที่นี้ซึ่งไม่ได้อยู่ในสวรรค์หรือในนรก คุณจะรู้สึกถึงไฟแห่งความรู้สึกผิด และคุณจะรู้สึกถึงไฟแห่งความละอายใจ เพราะสิ่งที่คุณไม่ได้ทำบนโลกนี้ สิ่งที่คุณไม่สามารถทำร่วมกับพระคริสต์ที่นี่บนโลกนี้ได้ เพื่อพยายามละเผาผลาญมัน เอ่อ การไม่ให้อภัยนี้หรืออะไรก็ตาม ผมจะขอยกตัวอย่างเรื่องการไม่ให้อภัยอีกครั้ง คุณจะต้องชดใช้สำหรับสิ่งนั้นนะ โอเคไหม ถ้าคุณไม่ให้อภัย ถ้ารากฐานที่คุณวางไว้ในสถานการณ์นั้นถูกไฟเผาผลาญ คุณก็จะสูญเสีย เพราะในสถานการณ์นั้น พระเจ้าคงต้องการให้คุณให้อภัยคนนั้น เพื่อวางรากฐานหรือสร้างบางสิ่งในชีวิตของคนนั้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม แต่เพราะคุณไม่ได้ทำ มันจึงถูกเผาผลาญไป แม้ว่าตัวคุณเองจะรอดก็ตาม และก็เป็นเหมือนรอดผ่านไฟ ควรจะต้องผ่านไฟแห่งการชำระล้าง ซึ่งก็คือไฟแห่งการกลั่นกรอง มีข้อพระคัมภีร์มากมายเกี่ยวกับไฟแห่งการกลั่นกรอง นี่มันเหมือนกับการแสดงละคร เหตุผลที่เปาโลใช้คำว่าไฟก็เพราะผมเชื่อว่าเขาได้เห็นไฟนั้นจริงๆ ในสถานที่นี้ตอนที่พระเจ้าเปิดเผยให้เขาเห็น นี่คือไฟที่ถึงแม้จะไม่ใช่ไฟนรก ไม่ใช่ทะเลไฟ แต่เป็นไฟที่ใช้ชำระล้าง มันคือไฟของชั้นทอง มันเหมือนกับการกลั่นทองเงินหรือทองสำริดหรือโลหะอะไรก็ตามที่คุณกำลังกลั่นอยู่ คุณต้องให้ความร้อนสูงมากเพื่อเผาสิ่งสกปรกและกำจัดสิ่งเจือปนออกไป ถ้าคุณทำสิ่งนั้นบนโลกนี้ก่อนที่คุณจะจากไป เลือดของพระเมสโปดกก็จะชำระทุกอย่างให้หมดแล้ว บาปในอดีตทั้งหมดที่คุณเคยทำ คุณได้ทำงาน ไม่ใช่ทำงานในแง่ที่ว่าคุณต้องทำอะไรบางอย่าง แต่ในตัวคุณเอง คุณเปิดใจให้พระคริสต์เปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณ จนถึงจุดที่คุณเป็นตัวแทนของพระคริสต์และดูเหมือนพระคริสต์มากขึ้นเรื่อยๆ ในวันที่คุณเสียชีวิต เพื่อที่ว่าคุณได้ทำหน้าที่ของคุณ หรือสิ่งที่พระเจ้าทรงให้คุณทำในฐานะ เอ่อ ผมไม่อยากใช้คำว่างาน แต่ในฐานะจุดประสงค์ของคุณ นั่นแหละคือคำที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องการ จุดประสงค์ของคุณ ถ้าคุณได้เติมเต็มจุดประสงค์ของคุณ แม้ว่าคุณจะเคยทำบาปและผ่านมันมาแล้ว ความตั้งใจจริงในใจของคุณคือสิ่งที่แตกต่าง มันเป็นเรื่องของหัวใจคุณเสมอมา มันเป็นเรื่องของหัวใจคุณเสมอ มันเป็นเรื่องของเจตนาที่คุณอยากจะทำออกมาจากจิตวิญญาณของคุณ จากจิตใจของคุณเสมอ มันเป็นเรื่องของเจตนาของหัวใจคุณเสมอ ถ้าเจตนาของหัวใจคุณคือ ฉันอยากให้อภัยทุกคน ฉันให้อภัยทุกคนแล้ว แต่กับคนคนนี้ คนคนนี้โดยเฉพาะสิ่งที่เขาทำกับฉัน มันเจ็บมากจริงๆ ฉันให้อภัยคนนี้ได้ยากมากจริงๆ แต่ฉันก็อยากให้อภัยเขามี และสิ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยให้ฉันเห็นก็คือ ใช่แล้วบางครั้งคุณอาจจะยังไม่สามารถให้อภัยใครบางคนได้ในทันที มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เรา แต่คุณมีความตั้งใจที่จะให้อภัยเขาหรือเปล่า แล้วคุณล่ะ คุณได้ขอพระคริสต์และวางเรื่องนี้ไว้แทบพระบาทของพระองค์และพูดว่า พระเจ้า ข้าพเจ้าขอวางเรื่องนี้ไว้ที่พระบาทของพระองค์ ข้าพเจ้าอยากให้อภัยเขา ข้าพเจ้าไม่รู้จะทำยังไง ข้าพเจ้าไม่รู้จะให้อภัยยังไง ข้าพเจ้าไม่มีแรงขอ และแน่นอนว่าพระคริสต์ทรงรู้เรื่องนี้ดี และพระคริสต์จะได้พระเกียรติ และพระองค์จะยิ่งใหญ่ในความอ่อนแอของคุณ ดังนั้นพระองค์จึงอยากให้คุณมาหาพระองค์เมื่อคุณอ่อนแอ พระองค์อยากให้คุณเข้าใจถึงความอ่อนแอของตัวเอง และอย่างน้อยก็ยอมรับมันในใจของคุณ เนอะ หลายคนที่ต้องต่อสู้กับเรื่องนี้ และผมรู้ว่าต้องมีใครบางคนที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ กำลังต่อสู้กับเรื่องนี้ และพยายามจะเข้าใจ เช่น ฉันทำแบบนี้ หรือฉันมีบาปบางอย่างที่ฉันทำอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วฉันไม่อยากทำเลย แต่ฉันก็ยังทำมันต่อไป และฉันก็ยกมันขึ้นถวายแด่พระเจ้าและบอกว่าฉันทำไม่ได้หรอก ฉันอ่อนแอเกินไป ฉันพยายามอยู่นะ ขอพระองค์ช่วยฉันด้วย ฉันพยายามอย่างมากที่จะก้าวข้ามสิ่งนี้ได้ ฉันพยายามจะก้าวข้ามความขมขื่นที่มีต่อคนมี หรืออะไรก็ตามที่คุณกำลังเผชิญอยู่ เจตนาของใจคุณแบบนั้นแหละ คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังมองหา พระองค์สามารถจัดการกับมันได้ พระองค์สามารถช่วยคุณในเรื่องนี้ได้ ในทางกลับกัน ถ้ามันเป็นความขมขื่นหรือความโกรธต่อใครสักคน ก็เหมือนกับว่า เออ มันก็เป็นแบบนี้แหละ ฉันก็แค่ขมขื่นและโกรธกับเขาเท่านั้นเอง และฉันจะไม่ยกโทษให้พวกเขา ก็สิ่งที่พวกเขาทำกับฉัน ก็ได้ คุณอาจจะรอดแล้วก็ได้ แต่งานหลายอย่างของคุณอาจถูกเผาทิ้งไป ไม่ใช่งานทั้งหมดของคุณหรอก แต่บางงานของคุณอาจถูกเผาทิ้งไป และถ้าเป็นแบบนั้น คุณเองก็จะรอด แต่เหมือนกับว่าผ่านไฟมา อามิ ผมจะไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้แล้ว แต่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า ใช่ มันมีจุดที่วิญญาณนั้นจะต้องถูกจัดการในสถานการณ์แบบนั้น อีกสถานการณ์หนึ่งอาจจะเป็นใครสักคนที่ เป็นผู้เชื่อใหม่ คือคนที่เพิ่งมอบชีวิตให้กับพระคริสต์ และพวกเขายังคงใหม่ ยังไม่ค่อยเข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีนัก ทุกอย่างเกี่ยวกับองค์พระผู้เป็นเจ้า หรือบางทีพวกเขาอาจอยู่บนเตียงใกล้ตาย แล้วก็มอบชีวิตให้กับพระคริสต์ พวกเขาอยู่บนเตียงใกล้ตายอยู่จริง พวกเขาเคยเป็นคนว่า เขาอยากให้อภัยทุกคนจริงๆ พวกเขาต้องการจริงๆ และในช่วงเวลานั้นก่อนที่พวกเขาจะตาย พวกเขาก็มอบตัวเองให้พระคริสต์ พระเยซู และความเมตตาอันไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์ ช่วยคนคนนี้โดยเฉพาะ เพราะพวกเขาได้ร้องทูลต่อพระคริสต์ว่า ช่วยข้าพเจ้าด้วย ขอโทษครับ ข้าพเจ้ากลับใจ ขอพระองค์ทรงให้อภัย และพระเยซูด้วยความเมตตาของพระองค์ก็ตรัสว่า ใช่ เราจะรับเจ้าไป เหมือนกับชายที่อยู่บนไม้กางเขนข้างๆกบฏ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็กำลังตรัสกับผมฉันตอนนี้ พระองค์กำลังบอกว่า ดูสิ ตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบก็คือชายที่อยู่บนไม้กางเขน ชายคนนั้นที่อยู่บนไม้กางเขน มีชายสองคนอยู่ข้างๆพระองค์ คนหนึ่งอยู่ทางซ้าย อีกคนอยู่ทางขวา คนหนึ่งเยาะเย้ยพระองค์ และอีกคนพูดว่า โปรดระลึกถึงข้าพเจ้าเมื่อพระองค์เสด็จเข้าสู่อาณาจักรของพระองค์ และพระเยซูตรัสว่า เราบอกความจริงกับเจ้าตอนนี้เลยว่า เจ้าจะได้อยู่กับเราในสวรรค์ ชายคนนั้นมีบาปมากมายที่ยังไม่ได้รับการจัดการ ใช่ เขาได้มอบชีวิตให้กับพระคริสต์ และเขาก็ยังมีคนที่เขาโกรธและขมขื่นด้วย และยังไม่สามารถให้อภัยได้ และเขาก็เสียชีวิต ที่นี่แหละคือสถานที่ที่เจ้าจะได้มาจัดการกับสิ่งเหล่านั้น และพระเจ้าทรงจัดการกับสิ่งเหล่านั้น ด้วยพระเมตตาอันไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์ และนี่ไม่ใช่สถานที่ที่คุณอยากไปเลย ผมพยายามจะอธิบายสิ่งนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ มีหลายคนที่ได้รับความรอดด้วยวิธีนี้ เพราะพระเมตตาอันไม่มีที่สิ้นสุดของพระคริสต์ และพระโลหิตของพระองค์ก็ปกคลุมพวกเขา และยังคงปกคลุมพวกเขาในขณะที่พวกเขากำลังผ่านไฟนั้น สิ่งเหล่านั้นต้องถูกเผาออกจากจิตวิญญาณหรือวิญญาณของคุณก่อนที่จะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ คุณไม่สามารถเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ ถ้าคุณยังมีบาปในจิตวิญญาณของคุณในชีวิตของคุณ หรือบาปที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข หรือ รอยเปื้อนที่ยังค้างอยู่ในจิตวิญญาณของคุณ ผมรู้ว่านี่เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมาก และมันยากสำหรับหลายคนที่จะรับฟัง แต่มีใครบางคนที่ต้องได้ยินเรื่องนี้ เพราะถ้าคุณมีสมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อน และผมพูดได้จากประสบการณ์ตรง ทั้งเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัวที่เสียชีวิตไปแล้ว และพวกเขาเสียชีวิตอย่างกระทันหันพอสมควร และผมเองก็เคยต้องต่อสู้กับเรื่องนี้กับคนที่ผมรู้จักซึ่งจากไปแล้ว ผมร้องไห้ต่อพระเจ้า ผมบอกว่าพระเจ้า ผมก็มีโอกาสได้พูดถึงพระองค์กับเขาแล้ว และผมก็พยายามประกาศข่าวประเสริฐให้เขา แม้มันจะยากลำบากก็ตาม แต่จิตวิญญาณของผมนั้นเจ็บปวดอย่างมาก เพราะผมไม่รู้เลยว่าเขาได้ไปสวรรค์แล้วหรือเปล่า และมันก็ยังคง ผ่านไปไม่กี่เดือน ก่อนที่พระเจ้าจะให้ภาพหนึ่งกับผม พระองค์ทรงให้ภาพหนึ่งกับผมขณะอธิษฐาน เพราะผมอธิษฐานเรื่องนี้มาสักพักแล้ว พระองค์ทรงให้ภาพหนึ่งกับผมขณะอธิษฐาน และพระองค์ทรงแสดงภาพสถานการณ์นี้ให้ผมเห็นว่า เขาได้มอบชีวิตกับพระคริสต์ในช่วงวินาทีสุดท้าย แต่เขายังมีปัญหาที่ค้างคาใจอยู่ไม่มาย และนี่คือจุดที่พระเจ้าทรงจัดการกับมัน ด้วยพระเมตตาอันไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์ ด้วยและความรักกับความเมตตาที่อธิบายไม่ได้ต่อมนุษย์ พระองค์ทรงรับเขาไป เพราะในวินาทีสุดท้ายเขาเชื่อจากใจจริง ผมรู้สึกท่วมท้นและโล่งใจมากที่ได้ยินแบบนี้ ตอนนี้เขายังมีบางอย่างที่ต้องจัดการ และพระเจ้ากำลังชำระสิ่งเหล่านั้นก่อนที่เขาจะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ แต่เขากำลังจะไปที่นั่นในบอน โอ้ และอีกอย่างหนึ่งพระวิญญาณกำลังบอกให้ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ คนที่อยู่ที่นั่น แม้ว่ามันจะยากมากสำหรับพวกเขาทางอารมณ์ อืม ทางจิตวิญญาณ มันยากมากที่จะอยู่ที่นี่ เพราะไฟนั้นมัน อืม มัน ความจริงมันยากมากที่จะยอมรับด้วยตัวเอง เมื่อคุณเห็นสถานการณ์ที่คุณควรจะให้อภัยคนนั้น หรือคุณไม่ควรจะทำร้ายคนนั้น เมื่อคุณเห็นสถานการณ์และผลกระทบที่มันส่งต่อเป็นลูกโซ่ ความรู้สึกผิดและความละอายใจมันทรมาน มันทรมานจริงๆ คำนี้แหละที่อธิบายได้ดีที่สุด มันทรมานจริงๆ มีแต่การร้องไห้เยอะมาก อืม รู้สึกละอายใจและรู้สึกเสียใจมาก แต่คุณต้องผ่านกระบวนการนั้นที่นั่น เพราะคุณไม่ได้ทำมันบนโลกนี้ มันมีความละเอียดอ่อนบางอย่างอยู่ตรงนั้น และพระเจ้าก็ได้แสดงให้ฉันเห็นเรื่องนี้ในหลาย ๆ ทาง อีกครั้งนะ ฉันไม่อยากทำวิดีโอนี้เลย ฉันผัดผ่อนมาแล้วหกเดือน แต่เอาเถอะ ฉันไม่อยากออกนอกเรื่องตรงนี้ นี่แหละคือปัญหาของการทำวิดีโอแบบสด ๆ ไม่ตัดต่อ คุณจะได้เห็นความผิดพลาดทั้งหมดของฉัน เห็นฉันพูดติดขัดหรือพูดผิดพูดถูก แต่คุณก็ได้เห็นมันแบบดิบ ๆ เลย และฉันคิดว่ามันส่งผลต่อคนที่ดูวิดีโอนี้ แต่มันก็ทำให้ฉันดีใจมากที่ได้รู้ว่าคนที่ฉันรู้จักและห่วงใยมาก ซึ่งจากไปอย่างรวดเร็วและกระทันหันได้อยู่บนสวรรค์แล้ว เพราะความเมตตาและความรักอันไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์ที่มีต่อผู้คน ในช่วงเวลาสั้นๆนั้น เขามีความเชื่อมากพอและขอการให้อภัยจากใจจริง พระเยซูตรัสว่า ใช่ ฉันจะรับเธอไว้ ดังนั้นฉันขอสรรเสริญพระเจ้า ฉันขอสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับสิ่งนี้ การแสดงความเมตตาของพระองค์ ซึ่งเป็นความเมตตาที่ลึกซึ้งเกินจะเข้าใจได้ แต่ฉันจะไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้ละ ฉันจะขอจบไว้แค่นี้ตา นำเรื่องนี้ไปทูลถามพระเจ้า ศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง เข้าไปในพระคัมภีร์ อธิษฐานกับพระเจ้าและถามพระองค์ว่าสิ่งนี้เป็นไปตามพระคัมภีร์หรือเปล่า หรือถามพระเจ้าว่าสิ่งนี้เป็นความจริงหรือเปล่า อย่าเชื่อแค่คำพูดของฉัน ฉันอยากให้คุณทำแบบนั้นจริงๆ และพระวิญญาณกำลังบอกให้ฉันบอกคุณว่าให้นำเรื่องนี้ไปหาพระองค์ คุณต้องนำทุกอย่างนี้ไปทูลถามพระเจ้า คุณจำเป็นต้องมีความสัมพันธ์แบบนี้กับพระคริสต์จริงๆ ดังนั้นจงนำทุกอย่างไปหาพระองค์ และพระองค์จะเปิดเผยให้คุณเห็นเอง ขอพูดนอกเรื่องสักนิดนะ ฉันอยากฝากข้อความสั้นๆ ถึงผู้ที่เป็นหนึ่งใน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน คุณรู้ตัวเองดีว่าคุณคือใคร คุณควรจะรู้แล้ว อย่างน้อยก็ควรจะรู้ตอนนี้แล้ว นี่คือช่วงเวลาที่คุณอยู่ในฤดูกาลสุดท้ายของการทดสอบ และเป็นฤดูกาลสุดท้ายของการขัดเกลาตัวเอง โอเค จงยึดมั่นในสิ่งที่คุณมีไว้ให้แน่น อย่าชะลอความเร็วโล อย่าเหนื่อยล้า แม้ว่าจะมีวิญญาณบางอย่างอยู่ข้างนอกนั้น มีภารกิจที่ถูกส่งมาต่อต้านคุณ ต่อต้านทั้งกลุ่มของ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน กองทัพยุคสุดท้าย มีภารกิจใหญ่หลวงที่ถูกส่งมา และมีวิญญาณงูเหลือมอยู่ข้างนอกนั้น ถึงรวมวิญญาณอื่นๆ ที่คอยบอกให้คุณหยุด หรืออะไรก็ตาม อย่าทำตามมัน อย่าทำตามนั้น เดินหน้าเต็มกำลัง คุณรู้ไหมเวลาคุณวิ่งแข่ง ช่วงสุดท้ายของการแข่งขัน คุณจะเป็นช่วงที่แข็งแกร่งที่สุด คุณได้ผ่านการขัดเกลามาแล้ว คุณได้ผ่านการทดสอบมาแล้ว คุณได้ถูกนำเข้าไปในความทุกข์ยาก คุณเคยล้มเหลว และคุณก็ได้เรียนรู้จากความล้มเหลวหลัง คุณได้ชนะชัยชนะครั้งใหญ่เหนือศัตรูที่คุณไม่รู้ตัว และคุณก็ เอ่อ คุณก็รู้ว่าคุณ คุณกำลังจะได้รับรางวัลตอบแทน รางวัลของคุณกำลังถูกสะสมไว้ในสวรรค์ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเหยียบเบรกตอนนี้ ไม่มีเวลาสำหรับเรื่องนั้น ผมเองก็เคยเจอแบบนั้นมาก่อน นั่นแหละถึงได้บอกคุณ ตอนที่ผมทำสิ่งนี้เมื่อวันก่อน ผมรู้สึกว่าถูกเรียกให้บอกคุณจริงๆ และแม้ จงชื่นชมยินดีเถิด พระเจ้าจะประทานการยืนยันที่คุณต้องการให้กับคุณ คุณก็รู้ว่าการยืนยันแบบไหน เมื่อคุณเห็นหรือได้ยินคุณจะรู้เอง และจงเตรียมตัวให้พร้อม เพราะโลกนี้กำลังสั้นลงมากแล้ว เวลานั้นสั้นมากจริงๆ ไม่มีเวลาเหลือแล้ว โดยพื้นฐานแล้วแทบจะไม่มีเวลาเหลืออีกต่อไป เวลาหมดแล้ว โลกกำลังจะได้เห็น เอ่อ ความเศร้าโศกและความเจ็บปวดใจมากขึ้น และมันก็จะดำเนินต่อไปจนกระทั่ง จนกระทั่ง เอ่อ เหตุการณ์สำคัญ เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริงๆ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ดังนั้นเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น คุณจะรู้เอง และจงเตรียมตัวให้พร้อม ขอพระเจ้าอวยพรคุณนะครับ ผมขอให้คุณอธิษฐานเผื่อทุกสิ่งนี้ด้วย ขอให้คุณนำเรื่องนี้ไปทูลต่อพระเจ้า และ